เอาพระ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงพ่อจะพูดจะกล่าว อะไรให้ฟังประจำวันลูกหลาน วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ด ปีมะเสง พระ ที่มาอยู่ในวัดของเรา ห้าสิบห้า รูป แต่มาพักค้าง แต่วันนี้ลงมาฉัน สี่สิบสาม รูป งดฉัน สิบสอง หลวงพ่ออยากจะประกาศให้คณะทาศรัทธาญาติโยมได้ทราบนะ หลวงพ่ออังคารที่นั่งอยู่กับหลวงพ่อเนี่ย ได้พาคณะศิษยานุศิษย์ของท่าน มาจากจังหวัดพิษณุโลกนะ วัดป่าน้ำโจรจังหวัดพิษณุโลก ได้พาคณะศิษย์ ได้มาร่วม ทำบุญสร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อวานเนี่ยถวายโอนเข้าบัญชี ยอดฉัตรนะ โอนเข้าบัญชียอดฉัตรเรียบร้อยแล้วนะ เป็นเงิน เป็นจตุปัจจัยเป็นสองล้าน สองล้านสี่หมื่นบาทนะ พวกเราอนุโมทนานะลูกหลานนะสองล้านสี่หมื่นบาท และก็ทองคำอีกที่จะนำมาเปียกทอง เรียกว่านำมาเพื่อทำ รัตนเจดีย์ที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อยู่ในบุษบก ด้วยนะ และก็ทองคำทั้งหมด ยี่สิบสี่ บาท จุด สี่สิบเอ็ด สตังค์ มูลค่า หนึ่งล้านสามแสน แปดหมื่นห้าพัน สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท อันนี้ผมถวายเมื่อวานทั้ง ทั้งจตุปัจจัยด้วยทั้งทองคำด้วยถ้ารวมกันแล้วเป็นสามล้านกว่านะลูกหลานนะนี่ รวมทั้งรวมทั้งสอง สองรายการ เป็นเงินสามล้านสี่แสนสองหมื่น ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ดบาท พวกเราอนุโมทนาเด้อลูกหลานเด้อสาธุเด้อเออ อนุอนุอนุโมทนาบุญกุศลจาก ผู้ที่ทำบุญแล้วก็นี่แหละ ที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ที่เป็นหลักก็คือแม่มุกนะโยมแม่มุกกับลูกสาว ลูกศิษย์หลวงพ่ออังคารมายาวนาน แล้วก็ ทำบุญเกี่ยวกับเจดีย์หลวงตาก็ไม่ใช่น้อยแล้วลูกหลานหมดไปหลายล้านเหมือนกัน ที่ทำบุญเจดีย์หลวงตาวัดวัดป่าบ้านตาด ทำถนนที่เลี่ยงไปนั่นก็สองล้าน เกือบสามล้านนะ ถนนลาดยางอ่ะที่ทำทางเลี่ยงกันนะนะแม่มุกเนี่ยนะหลวงพ่ออังคารเนี่ยนะ ทำถนนแล้วก็อยู่ข้างใน เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาก็มากหลายๆอย่างที่ร่วมกันทำบุญ เจดีย์ของหลวงตานั่นนะขอให้ลูกหลานเจริญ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 ทั้งคดีโลกและคดีธรรมเจริญธรรม เจริญธรรมะทางด้านจิตใจด้วยลูกหลาน นั่นนะแม่มุกกับลูกสาวลูกศิษย์หลวงพ่ออังคาร หลวงพ่อก็มีแต่ เห็นแล้วก็เออรู้สึกปลื้มปีติ แล้วเมื่อวานหลวงพ่อก็พาขึ้นไปดู พาขึ้นเดินขึ้นไปดูเจดีย์ เนี่ยนะลูกหลานหลวงพ่อได้รับจตุปัจจัยของลูกหลานมาไม่ใช่ทำเล่นๆนะ เห็นกับตัวหูกับตาได้มาอะไรหลวงพ่อกันนะเอามาใช้มาจ่ายให้เป็นประโยชน์ ต่อพุทธศาสนา อย่างพวกลูกหลานได้เห็นนี่แหละมันคุ้มค่ากับเงินที่เซ็นสัญญาสี่ร้อยสิบล้านสองแสนไหม <laughs> หลวงพ่อ คุยอีกต่างหากนะลูกหลานนะ เออเพราะว่างานขนาดนี้นะ แต่ลูกหลานเข้ามาแล้วก็คงจะ เอ่อเป็นที่พอใจในจิตในใจเพราะว่ามาเห็น ที่ได้ร่วมจตุปัจจัยมาคนละมากคนละน้อย มันก็เห็นผลนะเห็นผล อย่างพวกเราสร้างเจดีย์หลวงตาเหมือนกันนะพอทุ่มเทเข้ามาก็เห็นผล แล้วก็เป็นสมบัติของพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตา พวกใครมาเห็นก็ภาคภูมิใจ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ต่อไปภายภาคหน้าเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็นะลูกหลานก็มาพบมาเจอมาเห็น พวกเราก็ภาคภูมิใจว่าพวกเราได้มาร่วมก่อสร้าง คนละมากคนละน้อย ที่มาสร้างจนเป็นรูปเป็นร่างเป็นองค์พระเจดีย์จนเป็นองค์พิพิธภัณฑ์ เป็นแหล่งการเรียนรู้เป็นแหล่งการศึกษาของลูกของหลานต่อไปนานเท่านานนะ แล้วก็มี ผู้ที่ถวายมาอีกนะลูกหลานนะ อันนี้เป็นนางวิมลทุ่มกำ ถวายปัจจัยหนึ่งหมื่นบาทสมทบทุนกฐิน เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น กราบละวันจากไปของลูกชายเพื่ออุทิศให้ เด็กชายกันชิดทุ่มกรรมนายสิทธิชัยกุ้มกรรม อันนี้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ จากโลกนี้ไปให้ได้บุญหลายๆนะลูกหลานนะ และทำบุญกฐินด้วยนี่ กฐินของเราก็เนี่ยกฐินวัดป่านาคำน้อยนะลูกหลานนะ วันนี้เป็น วันที่ยี่สิบสามกันยาและก็วันที่เจ็ดตุลานะกันยาตุลานะเป็นวัน ออกพรรษา วันที่เจ็ดตุลาออกพรรษา และก็วันที่สิบสองตุลาเป็นงานกฐินสามัคคีที่วัดป่านาคำน้อยนะลูกหลาน วันที่ วันที่ สิบสองอาทิตย์วันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาหกแปด และก็วันที่สิบแปด กฐินสามัคคีวัดถ้ำกองเพล ก็เจ้าภาพคนเก่านะคุณ ที่มาทอดกฐินนะ แล้วก็วันที่วันที่สิบเก้านะ วันที่สิบเก้าวันอาทิตย์ที่สิบเก้าที่สวนที่วัดรวมธรรม อำเภอเพชรนะลูกหลานนะ นี่นะให้ ฟังฟังผู้ที่จะถ้าอยู่ทางไกลที่จะเดินทางมาร่วมทอดกฐินก็ขอเชิญ แต่ว่าผู้ที่จองโรงทานก็ เริ่มจองได้นะลูกหลานตั้งแต่บัดนี้แหละเพราะว่าเราจะได้ คณะกรรมการจะได้ดูสถานที่ ต่อสายน้ำสายไฟตั้งโต๊ะเก้าอี้ เพื่องานจะได้ไหลลื่นราบรื่น แต่โรงทานก็มาแล้วนะโรงทานแสดงความจำนงนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโรงทานนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโรงทานที่จะเป็นจองโรงโรงทานกฐิน ปีนี่แหละปีหกแปดเนี่ย เนี่ยแหละลูกหลานศรัทธาญาติโยม การสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าหากว่า มีทั้งมีทั้งทานมีทั้งศีลด้วย มีทั้งภาวนาด้วยในหลักของพุทธศาสนา ฐานะฐานะเราก็ไม่ควรจะมองข้ามเหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านกล่าว ท่านพูด ไว้ว่าที่เราได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย เราก็อานิสงส์แห่งการทำทานนะท่านทั้งหลายนะ ใครๆว่าปูพื้นฐานขึ้นมา คนที่มีจิตใจกว้างขวางถ้าคน มีจิตใจกว้างขวางเนี่ย ใครๆว่าทำบุญทำทานเสียสละ ได้จตุปัจจัยเรียกได้ ของใช้สมบัติขึ้นมาก็รู้สึกแบ่งปัน แบ่งการ ทำบุญทำทานกับนักพจน์นักบวช แล้วก็ทำบุญทำทานกับวงศาคณาญาติเรียกว่าผู้ด้อยโอกาส หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ด้อยโอกาส ดูแล การเสียสละมันมีหลายๆอย่างนะลูกหลานนะฐานะฐานะคำนี้นะ แต่ก็พร้อมกันก็เนี่ย การเสียสละอามิสทาน อามิสทานธรรมทาน ธรรมทานก็อย่างหลวงพ่อเป็นให้ทำเป็นธรรมทานให้ให้ทำได้ ศึกษาได้รู้ธรรมะสิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์หลวงพ่อก็มาแนะแนวแนะนำให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ยินได้ฟังเป็นแนวทางชี้หนทางให้เป็นในทางที่ถูกต้อง อันนี้เราว่าธรรมทานนะ วิทยาทานก็คล้ายๆว่าเป็นหา คนที่ไม่รู้วิธีการทำมาหาเลี้ยงชีพ ก็สอนวิชาให้วิทยเป็นวิทยาทาน อันนั้นก็คือทานหนึ่งเหมือนกัน อภัยทานคล้ายๆว่าคนที่มา ร่วงเกินเรา เราก็เอายินดีไอโหสิกรรมไว้ซะ มันก็ไม่หนักไม่หนาเราจะไปถือโทษโกรธเคืองก็เท่านั้นน่ะ ให้อภัยไปเนี่ยเรียกว่าอภัยทาน เพราะนั้นทานะทานะทานทานคำนี้ก็มีหลายแนวทางเหมือนกันนะลูกหลานนะ ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ถ้าว่าไปนสถานที่ใดเรื่องศีลห้าเนี่ยนะศีลของพุทธศาสนาเป็นศีลดึกดำบรรพ์ มาตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนะ ถ้าเราได้ศึกษา ในประวัติในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วสมัยเป็นฤาษีชีไพร เป็นนักพจน์นักบวชขนาดสัตว์ที่ไรฉานเขาก็ยังมีศีลห้านะ พระเจ้าแผ่นดิน สมัยนั้นท่านก็มีศีลเนี่ยนะ มีศีลธรรมจริยธรรม เพื่อรักษาศีลเป็นครั้งคราววันพระวันอุโบสถ อย่างมหาชนก ทุกวันพระท่านก็รักษาศีลอุโบสถ รักษาศีลแปด นี่แหละ ใครว่าศีลเป็นศีลมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ศีลธรรมจริยธรรมถ้าคนมีศีล มีศีลมีธรรมด้วยกันอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะไว้เนื้อเชื่อใจกัน ถ้าคนไม่มีศีล มันระแวงแคลงใจกันไม่ไว้ใจกัน ไม่รู้จะออกมาไม้ไหน เพราะนั้นศีลธรรมของพุทธศาสนาเนี่ย เป็นศีล ศีลธรรมเป็นศีลคุ้มครองโลกจริงๆนะ ทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุข อย่างอย่างพวกเราท่านทั้งหลายทุกวันได้เห็นไหม แต่ว่าเขาว่ามนุษย์ฉลาดขึ้นนะ เป็นผู้เฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง แต่แต่ทุกคนก็กลัวตายทุกคนตัวเองก็กลัวตาย ทุกคนก็กลัวตายแต่ทำไม ได้เงินมาเท่าไหร่เท่าไหร่ ขนไปซื้อสัตราวุธ เพราะไม่ซื้อไว้ก็ไม่ได้เพราะประเทศหนึ่งเขาซื้อไว้แล้วเนี่ยเขาจะมา ใครมีเข็บมี เขี้ยวมีเล็บมากก็พร้อมที่ขยะขยำคนอื่น เเราก็ต้องเตรียมเขี้ยวเตรียมเล็บ เเพื่อป้องกันตัวเอง ต่างคนก็ต่างป้องกันตัวเอง มันไม่ใช่ราคาถูกนะจะจัตราอาวุธเหล่านั้นนะ เครื่องบินแต่ละลำ เสือตราวุธแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ย ทั้งที่เงินในประเทศทั้งที่จะนำเงินในประเทศ ที่ ทำมาค้าขายได้มาสร้างแต่ละประเทศมาพัฒนาประเทศแต่ละประเทศ ประเทศประเทศทั้งโลกทั้งโลกก็คงจะเจริญมากกว่านี้ อันนี้ขนไปซื้อสัตราวุธ มาเข็นฆ่ากัน จะว่ามนุษย์ฉลาดเลยหลวงพ่อมองมองดูแล้ว มันฉลาดแต่ฉลาดไปในทางที่เบียดเบียน ไปในทางที่เบียดเบียนไปในทางที่เป็นกิเลสลาโลภโกรธหลงนะ ไปในทางส่งเสริมกิเลสโลภโกรธหลงนะพูดง่ายฉลาดไปในทางกิเลสโลภโกรธหลง ไม่ใช่ฉลาดไปในทางที่ เอื้อเฟื้อเอื้ออารีเมตมีเมตตาต่อกัน นี่แหละโลกทุกวันนี้ อันนี้เป็นแนวความคิดของหลวงปู่หลวงตาอยู่ในป่าดงพงไพรนะลูกหลานนะ มันอาจจะมองข้าม <laughs> มันอาจจะมองตรงข้ามกับความ คิดความเห็นของลูกของหลาน ที่ความเจริญแต่หลวงพ่อ เอ่อเห็นความมองเจริญอยู่ตัวเองก็กลัวตายแต่ก็ไปทำสัตราวุธ ให้ยิงไกลให้ยิงแม่นให้ทำลายให้มากๆแต่ตัวเองก็กลัวตาย และจะไปฆ่าคนอื่นนะ และจะจะว่า โลกทั้งโลกจะเฉลียวฉลาดได้ยังไงเป็นโลกที่เป็นโลกที่เบียดเบียน เป็นโลกที่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ไม่เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ ในตำรับตำราพระเจ้าจักรพรรดิ พอเป็นพระเจ้าจักรพรรดิขึ้นมาแล้วก็ ไปหาประเทศไหนเขาก็ยกยอปอปั้นให้เป็นใหญ่จากนั้นพระองค์ก็สอน อย่าเบียดเบียนกันเนอให้มีศีลห้าเนอใครมีความทุกข์ยังไง เอามา แจกจ่ายให้เอาเงินให้ อย่าอย่าอย่าเป็นขโมยโพยโจรนะหมั่นขยันนะ แค่ข้าว่าทุกประเทศทุกโลก ไปที่ไหนกันนะพูดให้มี ศีลธรรมจริยธรรม ในตำรับตำราที่ท่านเขียนเอาไว้ว่าสมัยพระเจ้าพระยาไอ้ พระเจ้าจักรพรรดิอุบัติขึ้นในโลก ไม่มีลูกกุญแจไม่มีลูกกลอนในบ้าน เพราะว่าไม่ได้กันอะไรมีคล้ายๆว่าอยู่ด้วยกันไว้เนื้อเชื่อใจกันมนุษย์ มีแต่เสลือเผื่อแผ่กันมีความร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันมีอะไรก็ มีอยู่มีกันมีกินด้วยกัน นี่แหละถ้าคนมีมีอยู่มีกินด้วยกันมันจะเบียดเบียนกันได้ยังไงใช่ไหมล่ะ เเพราะมันเสมอกันจะขโมยไปทำไม เออ แล้วก็แบ่งเฉลือเผื่อแผ่กันนี่แหละ อันนั้นก็คือยุค ยุคยุคศีลธรรมจริยะจริยจริยธรรมเจริญนะ เอ่อเป็นยุคที่คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเจริญนะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่ายุคไหนเจริญก็จริงอยู่แต่ดูๆแล้วมีแต่ ไปที่ไหนมีแต่พิษแต่ภัย มีแต่จะคิดจะเข็นจะฆ่ากันนะ ลูกหลานคิดดูที่ว่า <laughs> ต่างคนก็ต่างระเวียงระวังใครเรา หลวงพ่อว่าอยู่ด้วยความระเวียงระวัง อันนี้แหละ อันนั้นเราจะว่ายังไงเจริญไหมเจริญอยู่แต่ว่า แต่คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมไม่เจริญพูดอย่างนั้นอย่างนั้นได้นะ แต่ที่ยังไงก็เถอะโลกทั้งโลกอย่าให้เป็นอย่างใจเราทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ต้องนับหนึ่งจากข้าพเจ้าข้าพเจ้ารู้แล้วว่าการเบียดเบียนไม่เป็นผลดีการเบียดเบียน ทำให้โลกทั้งโลกเดือดร้อนวุ่นวาย ข้าพเจ้าจะนับหนึ่งจากข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเป็นผู้มีศีลห้า ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าจะไม่ขโมยทรัพย์ ข้าพเจ้าจะเคารพในสิทธิสามีภรรยาของคนอื่น ข้าพเจ้าจะไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่น ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มของมึนเมาให้ขาดสติ ให้นับหนึ่งจากข้าพเจ้านะ นับหนึ่งจากตัวของเรานะ ต่างคนก็ต่างนับหนึ่งจากตัวของเราหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราก็ยังทำไม่ได้อยากจะให้คนอื่นทำนั่นแหละ มันโลกทุกวันนี้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเพราะนี่แหละอยากจะให้คนอื่นดี แต่ตัวเองไม่ได้ทำดี <laughs> ตัวเองขาดคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมแต่คนอยากจะให้คนอื่นมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม มันก็เลยยุ่งเพราะนั้นการสร้างคุณงามความดีให้นับหนึ่ง นับหนึ่งจากข้าพเจ้านั่นนะ อันนั้นละเลิศประเสริฐนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ นั่นแหละศีลธรรมจริยธรรมของพุทธศาสนาเนี่ย การอยู่ด้วยกันกันเนี่ยเรื่องศีลเรื่องศีลห้า ศีลห้านี่คือคือสำรวมกายวาจานะลูกหลานนะกายก็คือการการการกระทำนะการกระทำทางกายคืออะไรไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุรานะกายวาจาคืออะไร ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดสำราบเพ้อเจ้อไม่พูดยุแยงกระแทงให้รู้ให้คนทะเลาะวิวาทกัน พูด ให้เป็นสัมมาวาจานะ ในการพูดนะสำรวมกายกับวาจาให้เรียบร้อยนะเป็นผู้มีศีลแหละนะ แต่สมาธินะสำรวมใจนะลูกหลานศรัทธาญาติโยม ใจของเราเนี่ย มันมองไม่เห็นแต่ละคนมองถ้าพวกเรานั่งอยู่ด้วยกันมองไม่เห็นแต่ใจไม่รู้ว่าใจคิดใครคิดเรื่องอะไร แต่หลวงพ่อพูดอย่างนี้ลูกหลานทั้งหลายก็อาจจะฟังไม่เชื่อไม่เชื่อ สับสนอยู่ในจิตในใจก็ได้แต่ตามไม่จริงก็ ใจของเราเนี่ย แต่ละวี่แต่ละวัน พระพุทธเจ้าท่านว่า มันวิ่งอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดมาเป็นเด็กเราก็วิ่งอีกแบบหนึ่ง เป็นหนุ่มเป็นสาวจิตใจก็วิ่งอีกแบบหนึ่ง เมื่อได้ทำการทำงานจิตใจก็วิ่งอีกแบบหนึ่งมีครอบมีครัวจิตใจก็วิ่งอีกแบบหนึ่ง เ เมื่อได้ทำการทำงานแล้ว ก็วิ่งอีกแบบหนึ่งเมื่อเป็นคนเฒ่าชราขึ้นมาก็วิ่งอีกแบบหนึ่ง จิตใจของเรามันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเพราะนั่นควรให้จิตใจพักผ่อนนะ ควรจะให้จิตใจพักนะ ถ้าจิตใจวิ่งตลอด เหมือนกับหมานะ มันวิ่งตลอดทั้งวี่ทั้งวันมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะลิ้นห้อยเหมือนกันนะ บางทีมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นยิ่งคิดมากอีกต่างหากตาแดงอีกต่างหากนอนไม่หลับอีกต่างหาก เพราะมันคิดมากใช่ไหมล่ะมันมีเรื่องราวนะแต่จะทำยังไงท่านว่าให้ให้พัก ทำใจให้พักผ่อน การทำใจให้พักผ่อนนี่ทำอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านพาทำมาแล้วนะท่านว่า จะไปหาจะไปหากิจกิจคิดปรุงฟุ้งไปทางอื่นให้กำหนดลมหายใจเข้า เวลาหายใจเข้าเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออก ให้ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออกแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตา ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ย กำหนดลมเฉยๆเนี่ยมันหลุดได้ง่ายมันเผลอได้ง่ายสำทับกับพุทโธเขาด้วยนะ หายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธเพื่อให้จิตใจพักผ่อนใช่ไหมล่ะ จิตใจไม่ให้ปรุงฟุ้งเวลามันจะปรุงฟุ้งให้อยู่กับพุทโธอย่างเดียวพุทโธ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  ไม่ให้ไปใจไปทางอื่นให้อยู่ให้อยู่กับตัวเอง นี่แหละต่อไปจิตใจมันเกิดเข้าอยู่เข้ามาสู่ความสงบนิ่ง พอจิตใจนิ่งเท่านั้นแหละมีความสุขนะทีนี้ พระพุทธเจ้าท่านรับรองเลยว่าครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ตลอดหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็รับรองเลยแล้วว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าจิตใจสงบไม่มี คล้ายๆว่าใจตะกอนมันวิ่ง <laughs> วิ่งก็เหมือนกับหมาบ้าอย่างที่หลวงพ่อพูดนะวิ่งทั้งวี่ทั้งวันทั้งเดือนเดือนทั้งปี แต่ตอนนี้ให้มันหยุดให้มันนอนนิ่ง นอนนิ่งโอ้ใช่ การวิ่งนะมันเหนื่อยจริงๆว่ะการพักผ่อนการนอนเนี่ยมีความสุขจริง ในวันนัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าจิตใจสงบไม่มีนะเพราะนั้นพวกเราต้องฝึกนะลูกหลานนะ ศรัทธาญาติโยมฝึกใจให้นิ่งจิตฝึกใจให้สงบถ้าต้องการความสุขนะ ถ้าหากว่าจิตใจของเราไม่ไม่นิ่งไม่สงบแล้วมันจะคิดว่าจะมีความสุขแล้วมันทุกข์นะลูกหลานนะ นี่แหละให้ฝึกให้ฝึกทั้งด้านจิตใจด้วย ฝึกทางทางมโนด้วยมโนคือจิตใจ กายก็สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยอย่างที่ว่านะ ใจก็ให้สำรวมใจให้อยู่กับพุทโธ นี่แหละถ้าเราฝึกได้ทั้งสองอย่างทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจแล้ว อยู่ณสถานที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในตอนนี้นะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมาติกันโต เนบุโต จตุวัง ปวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี อายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังกาเลดาดันติสาปัญญาวาดันยูอิตมัจฉลา กาเลนาดินนังอริเยสุ อุสุภูเตสุตาดิสุ วิปัสสนมนาตัสสาวิปุราโหติดักขินา เยตัทธาอนุโมดันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนาดาขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภากิโน ตาสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาดินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสเมงปาทิทาโหนติ ปานินันติภวตุสาภมังกาลัง สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา